โชคดีโชคดีเอา
โชคดีได้เลยขอบใจมาก
เอาอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคน อ่าโชคดีปีใหม่ เจ้า ขอบใจหลายๆ ไปไปไป
ไปไป เอาขอบใจเด้อน้องเด้อ โดยโดยโดย
มันเหล้าหรือมันน้ำวะเนี่ย ฮะน้ำมั้งเนี่ยเนาะ ยา
เดินทางกันต่อครับ มาดูตลาดเมืองหลาเจ้าไม่ยัง ฮะ แมน มีหยังขายแด่ โอ้ย โอ้ หนาวหนาว ตลาดไว้หรือบ่นี่มาสวยโพดเนาะ
แม่ปลาธรรมชาติอ่ะ
โอ้ ได้เอาไปแล้วมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดกินครับคือบ่ตามไปเฮ็ดกินแต่งกิน
ตามนะ
อืม
นี่น่ะปลา มันมาอยู่
ปลา ปลาเอียน
เออ
ปลาตือ
ธรรมชาติเนี่ย
มีปลาอะไร
ปลา
ปลาส้นเป็น
ผมนี่ก็ ขายปลา
ปลากดหิน ปลาขี้เหี้ย
อันนั้นปลาขี้เหี้ย
อืมแม่นบ่
<laughs> อันนี้มันปลาแล้วนะเขาว่ามันปลามันแม่เนาะ
หึ บ่ปลาพันธุ์
ปลาพัน
บ่แม่นปลาขี้เหี้ย
ปิ้งกินอยู่เข็มน้ำแม่ปิ้งกินอยู่อันพักเอา
อืม เห็นปลาอันกวนทรายบ่
ปลาจะได้ก็
ปลากวนทราย กินแล้วมาเลาะเบิง
หวังเจียว
นี่ไม่ยั้งนี่
หมูอันนี้กินส้มจิ้นหมู
สิ้นส้ม
น่ะส้มจิ้นหมู
มกยังมกไข่บ่
บ่แม่นอันนั้นมันมกขี้ปลา
มกขี้ปลาเอาบ่ มกขี้ปลาเอาบ่สิ้นปลาบ่กินกินขี้ปลาเอาบ่
เอาปิ้งปลาธรรมชาติ
หืม นี่ เมียว ขี้ปลาธรรมชาติอันนี้เด้
อันนั้นมันมกอ้นมกเจีย
มกก้นมกอ้น อ้น มกข้างข้าว อีเจีย เอาบ่ เอาอย่างละอัน
ผักเนี่ยอาจารย์อันนี้อย่างนี้ผักอะไรเนี่ยผักดอง
ผักส้ม
เท่าไดล่ะเนี่ย
อันนี้สามอันนี้ซาว
อืม
เอาหมกเจี๊ยะไอ้เต้
เออเอาอันหนึ่ง
เจียซาว
สี่สิบอันนั้นเด้ จ่ายดิ จ่ายตังค์ทีละเป็นแสนบ่เอาอันนั้น กินข้าวมาแล้วหวาน
เข้าดูเอาก็ได้
บ่เขากินแล้วมาแล้ว กินเล่นบ่
เอาแต่
เอาไหมล่ะข้าวเอาไหม
เอาไป
แล้วแต่นั่นข้าวก็จกเอาเลย
เรามี มีสักนิด
ขนม ขนมพื้นบ้าน อีหนูอีหนู ซีน สะขานสะขาน สมุนไพร เอาไปต้มกินซื่อๆก็ได้บ่สะขาน
เออเห็น
เอาไปเฮ็ดหยัง โอ้ย ไข่แผ่น แม่ยังนี่ ปิ้งไข่
ไข่ปิ้งเลย
ต้มซะก่อน จะเอามาปิ้ง หมกไข่ใส่หมกไข่
หมกไข่
เมื่อแล้วบ่
แล้ว
ใครข้างหลัง
แล้ว
ลุงลุงมีเด้อหมกไข่ หมกไข่ โอ้ ปิ้งปลามันจะแซ่บขนาด
เอาอย่างก่อน